สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเปิดกล่องพัสดุ มารีวิวนี่ วันนี้เป็น ของอร่อย เห็นเขากินรีวิวกัน น่าอร่อยก็เลยลองมั่ง เลย เขาบอกว่า ถ้าเป็นมันหนึบต้อง มาซาริ ได้มาแล้ว เดี๋ยวมาดูนะคะ นี่ มาเทใส่กล่องให้เห็นกันเลย หนึ่งถุง1 กิโล นี่ เขาบอกว่า มาซาริคือที่หนึ่ง 1 กิโลมีกี่หัวมานับดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 หัว แต่ขนาดเขาไม่เท่ากันนะคะที่ได้มานะ อันนี้ก็จะเป็นหัวน้อยๆ อันนี้ก็จะเป็นนี่ จะเป็นแบบคละไซส์1 กิโลในราคา279เดี๋ยวมาดูเนื้อในนะคะว่า ชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่มีความแตกต่างกันไหมเนาะ นี่เลย อยากกินต้องได้กิน เรื่องความอ้วนไว้ทีหลัง ความอร่อยเราต้องมาก่อน นี่ โอ้ ทุกคนดูนี่คือหัวเล็กนะคะ เดี๋ยว ยังไงเพื่อนเห็น นี่เลยจะเห็นกันชัดๆ เดี๋ยวเราค่อยกินมาดูกันก่อน อันนี้ดูหัวใหญ่มาดูเนื้อเขานะคะ ว้าว ออกไปเลย อันนี้แบบหัวใหญ่นะคะ หวานอ่อนๆ ธรรมชาติของรสชาติของหัวมัน ชิมหัวเล็กดูมั่ง นี่หัวเล็ก หัวเล็กความหนึบ จะได้ ดีกว่าหัวใหญ่ หัวใหญ่จะนุ่มกว่า แต่หัวเล็กก็จะหนึบกว่า มันหวานหนึบญี่ปุ่น ส่วนประกอบ เนื้อมันหวานญี่ปุ่น 100% ยี่ห้อมาซาริ เขามีวิธี บอกด้วยนะคะ วิธีรับประทาน ฉีกซองแล้วทานได้ทันที หรือนำเข้าไมโครเวฟ 8 วินาที มันหวานญี่ปุ่น ยี่ห้อ มาซาริ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ